พ่อมาแล้วไปดูพ่อไป เปิดประตูให้พ่อไปเดินไปก่อนเร็ว พี่ตีเดินไปก่อนเดี๋ยวแม่เดินตามไปเดินไป ไปเปิดประตูให้พ่อ โอ้รวยเงินขวางทางเลยไม่กล้าไป ว่ารวยเงินไม่ให้เข้าใกล้เหรอลูกเอ๊ะ เจ๊เอ๋ป๊อป๊อมาแล้ว พี่ดีจะไปรับป๊อป๊อไหม อุ้ยแม่นางรวยเงินไปละแม่นางรวยเงินไปละ ทีไปเปิดประตูไป เศรษฐีไปเปิดประตูไปลูกไป ที เอ้า มัวแต่เลียให้น้องอยู่นั่นแหละ ทีมาเร็วมาดูนี่ ป๊อป๊อมาแล้ว เอาน้องมานี่จะกระโดดแล้วโดดแล้วโดดแล้ว ป๊อป๊อมาแล้ว ป๊อป๊อมาแล้วดีใจใหญ่เลย โดยเฉพาะเศรษฐีนี่ พี่ดีดีใจใหญ่เลยเดินมาแล้ว นั่งรอนั่งรอนั่งรอ มาแล้วมาแล้วแม่มณีก็ดีใจดูถูกโกงใหญ่เลย พ่อมาแล้วพ่อมาแล้ว
เอ้าเมื่อคืนฝนตกแล้วเหรอ
ตกทุกวัน ใครวะเนี่ยใครวะเนี่ย ใครเนี่ยใครเนี่ย
แล้วรวยเงินอยู่ไหนเนี่ยรวยเงิน
เนี่ยเลยเงินอยู่หน้าทีวี
รวยเงิน
อาถี ดูน้องเปียกหมดแล้วลูก
เหี้ย
ถีดูรวยทองเปียกหมดแล้วน่ะ รักน้องเหรอเศรษฐีรักน้องรักน้องรักน้องรักกันรักกันลูก
เอาถังรองน้ำไปไหนวะ
<laughs> ลูกสาว ทองไปแล้วเหรอ รวยทองรำคาญเศรษฐีอ่ะเศรษฐีดมน้องจัง ถ้าเปิดประตูได้เปิดแล้วใช่ไหมลูก ถีเปิดประตูเร็ว จ๋าลูกละ นั่นไปแล้ว ทางนี้ก็มองพ่อใหญ่เลย มานี่
ไป